ของวัดป่านะครับท่านพ่อแก่สุนทรชัยสองบุญ แก่ผู้มีเจตนา แล้วก็ทางฝ่ายพระเจ้าพระสงฆ์ก็มีพระเดชพระคุณท่านพระมหาถนอมสุจิตโต เรียนธรรมสี่ประโยคของโลกก็ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์เจ้าวัดป่าดงสว่าง ก็ได้มาเป็น วิทยากรโฆษกก็จะเป็นนักเทศน์ด้วยขึ้นแสดงธรรมสู่ญาติโยมที่ได้ฟัง ในช่วงนี้พระเจ้าพระสงฆ์กำลังออกรับบิณฑบาตแล้วโยมจิตเริ่มต้นจะต้องทำคือต้องเตรียมตัวเนาะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมซ้อมกายเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียนก็ใส่ที่รถ นำหน้านะโยมปัจจัยใส่บาตรองค์ที่สองเพราะว่ามันจะได้ไม่ปนกันเนาะ โดยการเราได้บูชาสักการะบูชาด้วย ตอนที่พระเจ้าพระสงฆ์จะเดินทางมาถึงเราเตรียมพร้อมซ้อมใจกันปุเมวัฒนาสุมโน พัฒตัง ปุเมวัฒนาสุมโนตังจิตตังปสาทที ภัตวาอัปมโนโหติสัทธาก็เกิดความปลื้มปิติยินดีไม่เสียดายสิ่งของที่เราให้ไปนั่นแหละเป็นการทำถูกต้องดีงามในการทำบุญทำทาน แม้ทำน้อยก็ได้มากทำมากก็ได้มากเพราะเป็นหลักวิธีในศาสนาของเรา ตอนนี้พระเจ้าพระสงฆ์กำลัง ออกภิกขาจาร สักกัจจังทานังเทตินะโยมนะเริ่มต้นด้วยความเคารพซะก่อน ทำจิตให้ตรงสู่ความเคารพท่านบอกว่าบุคคลใดให้ทานด้วยศรัทธา ให้ทานด้วยศรัทธาศรัทธาทานังเทติสักกัจจังทานังเทติ กาจนะทานังเทติ ทานห้าประการนี้เป็นทานของบัณฑิต จะให้ผลต่อหน้าปรารถนา หลายอย่างเช่นให้ทานด้วยศรัทธา บุคคลใดให้ทานด้วยศรัทธาเกิดมาจะร่ำรวยแล้วก็สวยด้วยเรียกว่า ทาเกิดมาก็สวย
เออให้มันบ่เข้าใจอยู่ให้มันอลังการไปเลยนะ
รวยด้วยสวยด้วยและก็
บ่ต้องเอาออกแหม
ปีนี้เพิ่นทดสอบอยู่
ฉลาดเก่งดีงามศรัทธา
นั่นว่า
ทดสอบ
ให้ทานด้วยศรัทธา
รถเข็นกันครับ
มันต้อง แนมเบิ่งมันงามนะ
ศรัทธายังไงคือความเชื่อ
ดอกไม้เต็มทางหน้าพระนะ
ตั้งจิตน้อมใจเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเป็นความดีเป็นความที่พระเจ้าบอกว่า คนที่ไม่เคยทำเราชอบให้ทานถ้าเกิดมาเป็นคนรวย ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าเนี่ยเวลาบุญให้ผลมันจะต้องรวยแน่นอนถ้า เรามีความเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจพระพุทธเจ้าก็วางใจลงไปที่จะทำบุญ เนี่ย ให้ทานด้วยศรัทธาเกิดมารวยสวยมันก็นางวิสาขานั่นแหละเห็นไหม สักกัจจังทานังเทติให้ทานด้วยความเคารพ เคารพของที่ให้ทานเคารพผู้รับทานเคารพในการที่จะให้ ให้ด้วยอาการนอบน้อมให้ด้วยมือของตนเองไม่โยนให้ไม่ทิ้งให้เหมือนกับให้ยาจกขอทาน ให้แบบเป็นการบูชาคุณยกใส่เก้าเท้าใส่หัวจริง เกิดมาชาติหนึ่งพบใดจะบอกว่าได้ลูกมีผัวมีลูกได้ดังตัวมีผัวก็ได้ดังใจ มีคนใช้ก็ ไม่ว่าจะดูหมิ่นทานตนเองดูหมิ่นผู้รับทานให้ด้วยอาการที่ไม่เคารพโยนให้ทิ้งให้ เหมือนกับให้คนใช้ให้ขอทาน เช่นนี้การให้ทานแต่อาการที่เราไม่เคารพเกิดมา แต่มีคนใช้ก็ใช้ก็ไม่เชื่อถ้อยฟังคำหลงขอให้เราให้ทานด้วยศรัทธาจริงๆและมีอาการที่เคารพนบนอบ ของให้ทานและผู้รับทานและการที่จะให้เนี่ย ต่างเปิดเผยที่ใจพาเราไปในทุกที่ อ้อมไปสังเกตโอ้ไม่เห็น อ๋อเรียนสั้นคนมารวมทำบุญมาปฏิบัติธรรมเลยนี่ ว่าเป็นคนรวยในเมืองนี้แล้วเป็นเศรษฐีนี่ มันยากเลย บางคนว่าเป็นคนจนเมืองผีเป็นเศรษฐีในเมืองคน เกิดมาร่ำรวยแต่ไม่ทำบุญทำทาน มีทรัพย์สมบัติ เป็นคนจนในเมืองผีเป็นเศรษฐีไม่ได้ทั้งสองทางนะโยมมันจะหาสวรรค์แล้วต้องให้ได้ทั้งสอง ต้องให้ทานนะโยม
จ้าจ้าเข้าใจอยู่โอ้เนาะ
ชาติหนึ่งภพใดจะได้ไม่ลำบากจะได้สบายเนี่ย
จ้า
เราก็จะมาให้ทานตามกาลกาลทานังเทติเราเกิดมาชาติหนึ่งภพใด คนนั้นจะเป็นคนรวยรวยตามกาล รวยตามกาล รวยแต่สมัยเป็นหนุ่มนะ เพราะว่า ถ้าเราให้ทานช้าเนี่ยเราก็ให้ผลก็ให้ช้า ให้ท่านทราบ ในที่นักเทศนักแต่เราจะให้ท่านทราบนี้บุญในศาสนาว่าให้ท่านตอนเฒ่าตอนแก่ บ่ให้ท่านตามกาลให้ของตามกาลอะไรบ้าง ให้ผู้มีผลไม้หัวปีออกก่อนเป็นหมากแนวหรือหมากกระท้อนมันเผือกกระสร้างตาม เขาหนักใจของ ไปผมว่าทรงศีลทรงมีศีลใจนั่งไปลงถวายทานผลไม้ใหม่ข้าวใหม่ กาลทานมีอย่างห้าอย่าง มาตันตุกะแก่ผู้หาผู้ไปผู้เป็นแค่ผู้อดอยาก ให้ข้าวใหม่ผลไม้ใหม่ถือว่าเป็นกาลทานก็ให้ทานตามกาล ให้ทานต่อยังตอนที่เป็นหนุ่มแน่น บางทีผลก็จะให้ตอนที่เราเฒ่าแก่ ให้ทานตอนเป็นเด็กหน่อยผลก็จะเกิดผลตอนเป็นหนุ่ม ให้ทานตอนหนุ่มผลก็จะให้ตอนแก่ หรือว่าให้ทานตอนแก่บุญจะเกิดศาสตร์ที่มากเห็นไหมเรื่องโบราณ แต่ว่าท่านสามีบุญจะศาสตร์ที่มา ไม่ใช่นะโยมเอาให้ท่านสามีบุญก็จะสามีละ สามีละ ให้ปุ๊บ เกิดบุญเลยนะโยมสังเกตดูใจของเราเนาะ ทำดีดีแต่ว่าจะได้ดีต้องรอเหตุปัจจัยหลายอย่าง ทำดีคือดี เอาตัดใจออกเลยทำดีดี แต่จะได้ดีต้องรอครับเพราะเหตุปัจจัยมีเหตุมีปัจจัยหลายอย่างถึงจะได้ของดี ทำความดีก็ได้ดี ส่วนของดีเหตุการณ์เหตุ ปัจจัยที่จะมาตรวจครบรอบมา เพราะดีจะได้ของดีด้วย คุณแม่คุณนี้ครบวงจร ทานให้ศีลในกุศล6ประการพุทธศาสนากุศล6ประการมีอะไรบ้าง คติสมบัติ คติสมบัติเกิดมาชาติหนึ่งพุทธใดจะได้เกิดในเมืองคนเมืองมนุษย์คตินี่คติที่ดีคือเมืองมนุษย์นี่แหละ ขอให้ท่านได้สมบัติอันเลิศคือให้ได้ศรัทธา ได้เกิดมาเมืองมนุษย์แล้วก็มีศรัทธาด้วย เชื่อในศาสนาจะได้บำเพ็ญบุญยิ่งขึ้นไป มาดีมาดีเพราะมีบุญอยู่ประจำเพราะมีบุญบุญส่งเรามาดีให้พบเพื่อนพบเมียดีเพื่อนดีลูกดีโอ้ยสหบุญบ่ดีหรือ
บ่ตายหรอกเออ
เกิดเป็นคนก็โอ้ยไปเกิดที่นู่น ปลายแดน เกิดเป็นคนก็ไปเกิดอยู่ปลายแดนผมอยู่เมืองแม่ฮ่องสอนคน แม่ฮ่องสอน ไม่มีโอกาสพบในเห็นพระได้ครับแม่ฮ่องสอนบางที่บางแห่งอยู่ในบนดอยบนกะเหรี่ยง ไม่มีโอกาสสีสารทางลายต้นไม้ภูเขาด้วยเลย ได้ลูกดีได้ หมู่ดีได้สหายดีได้เพื่อนบ้านดีๆอยู่ในประเทศที่ดีเนี่ย ในประเทศที่ดีเนี่ยคติ ความเป็นมนุษย์คือคติ จะไปบรรลุนิพพานอะไรจะตกนรกอะไรแต่ว่าเมื่อมนุษย์นี่ ครับ อยู่ดีก็ได้ รักษาดีเดิมได้เคยได้เกิดเป็นมนุษย์เพิ่มเติมก็ได้เป็นเทวดาเห็นหมดหรือเป็นพรหมเป็นก็บรรลุอรหันต์ด้วย หรือว่าได้พบประธานคำสอนเลย เกิดบางคนอดการไม่มีคำสั่งสอนของผู้เป็นบัณฑิต ไม่รู้บาปบุญคุณโทษแต่ก็ทำไปตามความคิดเห็นนั่นแหละว่าไม่มีหลักธรรมคำสอนของผู้เป็นบัณฑิตคือพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ บางสมัยบางกาลจะไม่มีพระพุทธเจ้าประวัติขึ้น แต่ว่าเกิดมาเลยไม่รู้ถูกการ อยากทำดีอยู่กับเราไม่มีสติปัญญาที่จะทำดีให้สูงไปกว่านี้ เราเวียนว่ายตายเวียนวน กิเลสทำให้บังคับให้เราทำกรรมพอกรรมก็เป็นวิบาก กิเลสกรรมวิบากสามอย่างวนเวียนไปมานี่กิเลสทำให้สร้างกรรม พอสร้างกรรมก็เป็นวิบากรับผลไป ถ้าเราเป็นสัมมาทิฏฐิก็ยังชั่วหน่อยมันจะไม่ทำของพระศาสดาจารย์บัญญัติไว้ ตอนนี้กาลสมบัติเกิดมาถึงพร้อมด้วยการที่มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหลงเหลืออยู่ นี่ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าก็เลยพอนาพอหน้าให้เหลืออยู่ สุดยอดนี้บักกาลสมบัติ มาพัฒนาบุญกับพี่น้องเราชาวบ้านโน่นมาจากไกลนี่พี่น้องชาวอุบล มาจากบ้านหองปอ แต่บ้านหองปอนี่มาร่วมทำบุญด้วย 3,150 บาทพี่น้องชาวบ้านหองปอเราร่วมทำบุญอุปถัมภ์งาน ไปเหมือนอาจารย์มหาถนอมกันว่าเนี่ยไปภูสิงห์ไปกินอาหารป่าไปท่าศิลาไปกินข้าวหลาม ไปภูสิงห์อยากกินส้มโอ เราจะไปเป็นสีอยากดูแม่ครัวหน้าตาดีก็ไปที่บ้านชาวบ้านตะเอิงเนาะ เชียละไมพ่อเนี่ยมันเก่า เชียละไม กับคณะ หลายหมู่บ้านเลยมาพี่น้องจากคู่บ้านป่าบ้านผือทางบ้าน บ้านยังสว่างอยู่ในประเทศอันสมควรจะเป็น สมบัติของพุทธศาสนิกชนของเรา ประเทศยังไงล่ะโยมประเทศที่สมควร ประเทศที่มีน้ำไหลไฟสว่างลาดยางถนน เจ็บป่วยก็มีโรงพยาบาลอยากทำบุญทำทานก็มีวัดวาศาสนาอยากศึกษาก็มีโรงเรียนนั่นคือปฏิรูปประเทศ ประเทศอันสมควร ประเทศที่เหมาะที่สม เจ็บป่วยก็มีโรงพยาบาลเห็นไหมอยากทำบุญให้ทานก็มีวัดวาศาสนาอยากศึกษาก็มีโรงเรียนนี่แหละปฏิรูปประเทศ ประเทศสมบัติ ต่อมาก็ กุลสมบัติ อยู่ในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิเกิด
เสียทัดนะเด้ แม่กระเจ้าอยู่ได้แน่นอน
ต่อมาก็กุมารที่สมบัติ